สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-Site Focus พิกัดข่าวนะคะเรายังคงติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์น้ำท่วมค่ะตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในพื้นที่ภาคกลางคุณผู้ชมหลายท่านตามข่าวน้ำท่วมหลายพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานพิกัดแรกวันนี้ดูกันที่สุพรรณบุรีนะคะแม้ว่า สองสาม วันที่ผ่านมานี้จะไม่มีฝนตกหนักในสุพรรณบุรีแต่ว่าตอนนี้บางพื้นที่น้ำยังขังอยู่เลยค่ะพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านก็ได้รับความเสียหายนะคะมีการปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site ค่ะรายงานสถานการณ์กันจากสุพรรณบุรีนะคะถ้าคุณผู้ชมชมพิกัดในภาพจะเห็นสีฟ้าสลับกับสีเทาค่ะสีเทาเป็นพื้นดินสีฟ้าก็คือพื้นที่บ่อกุ้งบ่อปลาที่ชาวบ้านเขาประกอบกิจการก็เรียกกันว่าส่วนใหญ่จุดนี้เป็นเกษตรกรบ่อกุ้งบ่อปลานะคะพิกัดนี้ค่ะคุณรุ่งภัทรพงศ์กิติวิริยพันธ์นักข่าวพลเมืองจากสุพรรณบุรีลงพื้นที่เล่าถึงการสำรวจพื้นที่เกษตรกรรมที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะก็อย่างที่เห็นในภาพค่ะนอกเหนือจากคนต้องอพยพเนี่ยจุดที่ได้รับผลกระทบเป็นบ่อกุ้งบ่อปลาและนาข้าว ชาวนาแล้วก็เกษตรกรเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเขายังไม่ได้เก็บเกี่ยวยังไม่ได้ดูแลผลผลิตกันเลยอะค่ะแต่ว่ามาเจอน้ำท่วมนะคะจุดที่รับผลกระทบในสุพรรณบุรีมีทั้งเขตอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอบางปลาม้าตอนนี้สามสัปดาห์กว่าๆแล้วที่ต้องอยู่กับน้ำค่ะ มีข้อมูลล่าสุดนะคะว่าความเสียหายเกิดขึ้นทางผู้นำชุมชนก็มีการลงพื้นที่สำรวจความเสียหายกันแล้วค่ะ ไปสำรวจกันทั้งจุดที่เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นนี้มีรายงานว่าเกษตรกรได้รับความเสียหายประมาณสองร้อยรายพื้นที่ความเสียหายในจุดนั้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ไร่อันนี้เป็นข้อมูลเฉพาะเจ็ดตำบลในอำเภอบางปลาม้าซึ่งถ้าสำรวจครบเนี่ยเขามีสิบสี่ตำบลตัวเลขความเสียหายน่าจะมากกว่านี้ค่ะ
น้ำท่วมก็พืชผลผลิตเสียหายอยู่ครับส่วนบ่อปลาพืชไร่ครับพืชข้าวเนี่ย จะเสียหายหมด
เรารู้สึกยังไงบ้างฮะ
รู้สึกว่าโอ้โห เราเสียใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโควิดก็ระบาดพืชผลก็ไม่ได้ผลผลิตตอนนี้นะชาวบ้านก็แย่นะครับ
เอาละอย่างน้อยๆล่าสุดตอนนี้มีหน่วยงานราชการในพื้นที่เข้าไปช่วยเรื่องของการผลักดันน้ำที่ท่วมลงสู่คลองสาธารณะบ้างแล้วนะคะแต่น้ำมันเยอะจริงๆค่ะคุณผู้ชมปีนี้ก็ยังคงท่วมอยู่ในหลายจุดโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะพื้นที่เนี่ยมันรับน้ำเยอะนะคะผลกระทบก็เกิดขึ้นเยอะแล้วเกษตรกรหลายคนบอกน้ำปีนี้มากันแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากการช่วยผลักดันน้ำเกษตรกรก็ร้องขอบอกว่าการเยียวยาผลกระทบเรื่องธุรกิจที่เขาทำกันอยู่บ่อกุ้งบ่อปลาเนี่ยค่ะต้องช่วยเยียวยานะคะเพราะนี่เป็นเงินก้อนสุดท้ายของใครหลายคนค่ะไปต่อกันที่เรื่องความเสียหายจากน้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือกันบ้างนะคะเจอกับน้ำป่าไหลหลากในหลายจุดค่ะจุดหนึ่งที่เรา รายงานกันอย่างต่อเนื่องก็คือพื้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะคะ หลายจุดอยู่ระหว่างการฟื้นฟู แล้วก็ขอรับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆเพื่อให้สามารถกลับมาประกอบธุรกิจกันได้อีกรอบหนึ่งค่ะพิกัดนี้ชมภาพจากคุณชาวลิตวิกุลชัยกิจนะคะรายงานจากอำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นภาพความเสียหายคือร่องรอยความเสียหายยังอยู่นะคะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลเข้ามาท่วมทิ้งโคลนเอาไว้ทำความเสียหายกันสัปดาห์กว่าๆค่ะคุณผู้ชมจุดที่ได้รับความเสียหายหนักๆเนี่ยค่ะก็คือเป็นธุรกิจรีสอร์ทบ้านพัก ทัวร์นำเที่ยวผู้ประกอบการร้านอาหารซึ่งหลายจุดเนี่ยพิกัดการท่องเที่ยวเขาไปอยู่ริมน้ำคือตั้งอยู่ริมน้ำอะค่ะตอนแรกก็หวังว่าคลายล็อกในช่วงหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาจะเปิดการท่องเที่ยวได้นะคะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเส้นทางน้ำตกทีลอซูแต่ภาพที่เกิดขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ข้าวของมันเสียหายไปหมดเลยค่ะบางส่วนไหลไปกับน้ำบางส่วนยังอยู่ที่เดิมค่ะแต่ว่าเต็มไปด้วยโคลนแล้วก็ไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้ค่ะ เป็นความเสียหายอย่างหนักกับธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าในพื้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มยังคงฟื้นฟูกันไม่แล้วเสร็จนะคะหลังจากน้ำป่าลำห้วยอุ้มผางไหลเข้าท่วมชุมชนตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยายนระดับน้ำบางจุดในช่วงนั้นคุณผู้ชมมิดหลังคาบ้านเข้าของเสียหายโดนพัดพาไปกับน้ำ ที่พักบ้านพักรีสอร์ทที่อยู่ติดกับลำน้ำก็ได้รับความเสียหายหนักเลยนะคะ ผู้ประกอบการเขาบอกอยากให้ภาครัฐเข้ามาช่วยดูแลเยียวยาเนื่องจากเห็นว่าอาจจะฟื้นไม่ทันการท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงค่ะบางส่วนเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ควักทุนมาฟื้นแล้วรอบนี้น้ำมาซัดทุนไปหมดค่ะไม่มีแล้วทุนอีกก้อนเนื่องจากก่อนหน้านี้ก็ได้รับผลกระทบในช่วงโควิดกันไปแล้วนะคะเรียกว่านี่เป็นภัยซ้ำซ้อนของธุรกิจท่องเที่ยวและคนในพื้นที่อุ้มผางค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาก็ครั้งนี้ละค่ะที่เกิดอุทกภัยที่น้ำเยอะ มาไวไปไวค่ะ เยอะมากเลยสร้างความเสียหายให้กับ รีสอร์ทมากค่ะท่วมถึงหลังคาเลย ตอนนี้ก็เสียหายมากปกติก็ ช่วงนี้ก็จะเตรียมกันละค่ะว่าเดือนพฤศจิกายนนี่ ก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว
ที่นอนอะไรเสียหมดเลย
เสียหมดเลยค่ะอันนี้ ใช้ไม่ได้ทั้งนั้นเลยค่ะทิ้งหมดเลยค่ะ
ก็ทำให้ผู้ประกอบการเราเนี่ย ได้รับความเสียหายเบื้องต้นที่สำรวจได้ก็สิบสามราย ถ้าคิดเป็นวงเงินเสียหายก็ร่วมสามสิบล้านบาทนะฮะอันนี้ก็ บางรายนี้ก็คงจะต้องยุติ การดำเนินการเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวเพราะว่าเสียหายมากต้องเริ่มต้นที่ศูนย์หมดแล้วนะบางรายก็ติดลบแล้วครับตอนนี้ มีมีจำนวนน้อยที่จะฟื้นฟูได้เร็วนะฮะน่าจะใช้เวลาหลายเดือนนะครับ ส่วนผู้ประกอบการท่องเที่ยวอุ้มผางเนี่ย ก็อีกประมาณอีกครึ่งหนึ่งที่น้ำไม่ท่วมก็ยังยังสามารถบริการรับนักท่องเที่ยวได้ปกตินะฮะ
คือจริงๆก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากอะค่ะเขาเตรียมพร้อมอย่างมากที่จะรับการท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวนะคะรอเพียงมติของทางจังหวัดว่าจะเปิดให้เส้นทางการท่องเที่ยวน้ำตกทีลอซูบริการล่องแพในพื้นที่กลับมาได้เมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่รอก็คือเรื่องของการเยียวยาเพราะนั่นจะเป็นเงินทุนในการเดินหน้าต่อด้วยนะคะนอกเหนือจากการเฝ้าระวังมวลน้ำและภาพผลกระทบในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางอีกจุดหนึ่งไปดูภาคอีสานเรื่องน้ำเหมือนกันแต่เป็นการผันน้ำนะคะเป็นความกังวลใจของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลมังสาหารที่อุบลราชธานีจุดนั้นอยู่ในพื้นที่ลำโดมใหญ่เขาจับตาโครงการผันน้ำที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างใกล้ชิดค่ะพิกัดนี้คุณกมลหอมกลิ่นนะคะนักข่าวพลเมืองและอีกบทบาทก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่รายงานภาพนี้กับเรานะคะแปดตุลาคมที่ผ่านมาชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่นในตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมใจกันไปยื่นหนังสือค่ะแสดงความกังวลใจต่อโครงการที่ชาวบ้านเรียกกันตามความเข้าใจว่าเป็นโครงการผันน้ำเลี่ยงเมืองอุบลยื่นต่อนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ลงไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าจะมีการดำเนินโครงการเกิดขึ้นนะคะทำให้ชาวบ้าน กังวลใจค่ะว่าโครงการที่ว่าจะกระทบต่อที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยแล้วก็สิ่งแวดล้อมเขาก็ติดตามข้อมูลโครงการและความเคลื่อนไหวมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยไปยื่นหนังสือต่อโครงการชลประทานจังหวัดอุบลราชธานีแสดงเจตจำนงว่าไม่เห็นด้วยกับโครงการผันน้ำเลี่ยงเมืองอุบลที่ชาวบ้านเรียกกันจนล่าสุดแปดตุลาคมตัวแทนชุมชนได้ยื่นรายชื่อของชาวบ้านที่กังวลใจนำโดยกำนันตำบลไร่ใต้แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทั้ง สิบห้า หมู่บ้านต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ก็เป็นโอกาสดีอยู่ที่รัฐมนตรีเพิ่น ลงมารับทราบปัญหา แต่ว่าก็บ่ทันแจบใจนะครับ มันยัง เพิ่นเบาก็ยังมีเงื่อนงำให้ข้าเคลือบแข้งใจอยู่ ว่าโครงการนี้ เพิ่นก็ถิ่มให้แต่กรมชลประทานให้พิจารณาพิจารณานะครับ แต่ก็บ่บ่บ่ได้รับปากกับพี่น้องว่าสิเอาโครงการนี้ ตัดถิ่มไปเลยนะ ลำโดมใหญ่นี่มีลำห้วยนะครับแต่ก็ลองน้ำสาขาหลายนะครับ ท่านสิเฮ็ดจังไหนแต่เมื่อท่านเฮ็ด แม่น้ำใหญ่มานี่ ทั้งเทิงนี่น้ำสิท่วมหลายกว่าเก่าได้ความมุมมองของผมนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะมีการพูดคุยกันว่า เอาว่าเรามาถกกันก่อนผลดีผลเสียนะอะไรถ้ามันเสียเราก็ไม่ทำอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันดีก็อธิบายให้ชาวบ้านฟัง แต่ถ้าท่านไม่ ท่านไม่ไม่ สมมติว่าท่านไม่เห็นด้วย นะผมก็บอกถ้าท่านไม่เห็นด้วยเนี่ย กระบวนการมันก็เดินต่อยากอยู่แล้วนะนี่ก็ชัดเจนอยู่แล้ว คือเราต้องทำด้วยการมีส่วนร่วมนะครับไม่ใช่ทำอยู่ดีๆว่าอยากทำก็ทำไม่มีครับทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะนี่นะ
เวลานี้ท่านรัฐมนตรีรับเรื่องไปแล้วนะคะแต่อย่างไรชาวบ้านที่เข้าร่วมเวทีบอกว่ายังไม่วะยังไม่วางใจอะค่ะยังคงจะติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการอย่างใกล้ชิดเพราะคาดว่าถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นข้อมูลเท่าที่ชาวบ้านมีก็อาจจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะคะดังนั้นเรื่องของโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยตัดสินใจค่ะติดตามปิดท้าย C-Site Focus พิกัดข่าววันนี้ชวนคุณผู้ชมลงใต้ไปในพิกัดบริเวณจังหวัดพัทลุงนะคะทะเลฝั่งอ่าวไทยแล้วก็จุดนี้อยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยด้วยนะคะคุณผู้ชม จุดนี้ค่ะอยากจะให้ชมกิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่เป็นกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะของน้องๆเยาวชนที่พัทลุงค่ะ พิกัดนี้กลุ่มพัทลุงยิ้มร่วมกับเครือข่ายช่างภาพแล้วก็คนรักธรรมชาติเขาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียนนะคะเด็กๆได้ไปผ่อนคลายชมบรรยากาศสวยๆเรียนรู้วิถีท้องถิ่นเรียกว่าเป็นการผ่อนคลายหลังจากที่เรียนออนไลน์กันอย่างหนักค่ะ
ใช่คือได้ปลอดโปร่งได้เห็นพื้นที่สีเขียวแล้วก็ได้เห็นธรรมชาติด้วยแบบสบายตาแล้วก็สบายใจมากขึ้นเพราะว่าการอยู่เรียนออนไลน์เนี่ยเพราะแบบมันอยู่ที่มืดห้องแคบๆห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยเราไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นธรรมชาติแต่การที่ว่าเราได้มาที่เนี่ยก็คือแบบได้เห็นปลอดโปร่งและโล่งพื้นที่กว้างในทะเลเนี่ยค่ะ
คือช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยเราพยายามจัด จำนวนคนน้อย อายุที่ห่างกันเยอะแล้วก็ช่วงนี้เด็กเรียนออนไลน์ด้วยและเด็กเขาจะเครียด ที่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรืออยู่ในโทรศัพท์ เราจึงพาช่วงวันหยุด รับสมัครเด็ก ไม่เกินสิบคน เราจะมีเรือสองสามลำเนี่ยให้กระจายกันไปแล้วก็ ให้เด็กได้ผ่อนคลายได้เห็นสีเขียวของธรรมชาติได้เห็นหลายๆเรื่อง
ได้ผ่อนคลายจริงๆเพราะว่าน้องๆได้ลงเรือแล้วก็สัมผัสความสวยงามตามจุดต่างๆในระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยนะคะระหว่างทางเมื่อสักครู่ค่ะจะได้เห็นภาพยอยักษ์คุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของพื้นที่ เป็นเครื่องมือประมงของคนที่นั่นนะคะติดตั้งเอาไว้สำหรับดักปลาค่ะ การลงเรือของเด็กๆก็ได้เรียนรู้การทำนาริมทะเลสาบด้วยเป็นนาในพื้นที่น้ำกร่อยแล้วก็เดินทางไปยังจุดต่างๆก่อนที่จะร่วมกันทำบ้านปลาค่ะใช้กิ่งของต้นลำพูนะคะซึ่งเป็นพืชที่ขึ้นอยู่แล้วในระบบนิเวศพื้นถิ่นนำมากองไว้ตามจุดต่างๆที่มีไม้ไผ่ปักกันอยู่ค่ะเพื่อทำไว้เป็นที่กำบังแล้วก็อนุบาลสัตว์น้ำไว้อ่อนค่ะ
คืออาชีพคนแถวนี้คืออาชีพประมงเขาจะจับปลาลูกเบ้แล้วก็ปลาทั่วๆไปเนี่ย เมื่อมีการจับเนี่ยเราก็จึงอยากสร้างบ้านปลาขึ้นมาเพื่อการเป็นที่ ฟูมฟักตัวอ่อนของปลาซึ่งเป็นบริเวณตรงนี้ จะเป็นเขตอนุรักษ์อนุรักษ์ไม่ให้มีการเข้ามาล่าปลาในพื้นที่ตรงนี้เราจึงพาเด็กมาเนี่ยมาช่วยกันสร้างพื้นที่ให้ปลาได้มีที่อยู่อาศัยอยู่ตรงนี้ต่อไป
บ้านปลาเนี่ยจริงๆแล้วชาวบ้านที่เนี่ยเขาก็ทำกันเป็นปกติอยู่แล้วในบางจุดที่ควรจะทำเพื่อเหมือนกับให้เป็นจุดที่มีปลาอยู่แล้วก็โซนที่เราไปทำเนี่ยคือเป็นโซนที่เขาห้ามห้ามจับปลานะครับเพื่อที่จะอย่างน้อยได้อนุรักษ์พันธุ์ปลาเอาไว้แล้วก็ส่วนร่วมจากน้องๆเยาวชนแล้วก็ทีมงานนักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยที่มาเนี่ยถือเป็นการทำความรู้จักกับพื้นที่แห่งนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ทะเลปากปะเนี่ยมันเป็นน้ำกร่อย แล้วก็แบบ มีปลาที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ปลาที่เนี่ยอร่อยมากเพราะว่าทำกับข้าวนี่คือแบบอร่อยจริงๆเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยแม่คือเป็นคนแถวนี้เหมือนกัน
มันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีระบบนิเวศที่สมบูรณ์แล้วก็ควรจะอนุรักษ์ไว้ซึ่งตรงนี้ค่ะ
ลองดูกันหน่อยค่ะว่าจุดนั้นระบบนิเวศสมบูรณ์กันอย่างไรดิฉันบอกแล้วว่าอยู่ในพื้นที่พิกัดของฝั่งอ่าวไทยนะคะนี่คือทะเลฝั่งอ่าวไทยค่ะจุดที่ทำบ้านปลากันอยู่บริเวณด้านบนค่ะคุณผู้ชมนี่คือพื้นที่ทะเลสาบสงขลานะคะเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างจังหวัดสงขลาและพัทลุงค่ะทำบ้านปลาด้านบนก็คือทางตอนเหนือของทะเลสาบสงขลาดิฉันซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ จุดนี้อยู่ใกล้กับบริเวณปากน้ำที่คลองปากปะจุดที่เห็นยอยักษ์กันด้วยนะคะเป็นพื้นที่ที่ทำประมงพื้นบ้านแล้วก็ประมงชายฝั่งแล้วก็เป็นพิกัดที่ชาวบ้านเขาทำเป็นเขตอนุรักษ์ถ้าเปลี่ยนสีแผนที่คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขียวเข้มเลยค่ะตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าแล้วก็เป็นเขตอนุรักษ์ด้วยนะคะแล้วที่สำคัญอย่างที่บอกไปว่านอกเหนือจากทะเลสาบสงขลาด้านล่างเป็นเขตอนุรักษ์ที่ชาวบ้านร่วมกันทำแล้วด้านบนค่ะคุณผู้ชมก็อยู่ไม่ได้ไกลจากทะเลน้อยซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำดังนั้นระบบนิเวศตรงนี้มีความน่าสนใจนะคะเขียวเข้มทีเดียวค่ะบริเวณที่ไปทำบ้านปลากันเพราะอย่างที่บอกว่าเป็นเขตอนุรักษ์อนุรักษ์แบบนี้เพราะว่าปกติทุกปีจะมีนกอพยพ บินอพยพไปแล้วก็อยู่อาศัยบริเวณพื้นที่อนุรักษ์นะคะแล้วการสร้างเป็นเขตอนุรักษ์สร้างกฎเกณฑ์ทำให้ชาวประมงที่นั่นสามารถหากินได้ตลอดทั้งปีบนความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศที่คนในพื้นที่ช่วยกันรักษาไว้ค่ะคุณเจษฎาคุณนนวิสาค่ะดิฉันชมภาพแล้วอิจฉาน้องๆอะค่ะ
ครับ
อยากจะไปเที่ยวบ้างค่ะดูภาพสิคะ
อ
ชมพระอาทิตย์ตอนเช้าสวยๆนะคะแล้วก็ไปเรียนรู้ระบบนิเวศประมงพื้นถิ่นด้วยค่ะ
ืม ครับ นี่ก็เป็นการเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงๆนะครับ
ก็ผ่อนคลายได้ด้วยนะคะเดี๋ยวถ้าเปิดการท่องเที่ยวเมื่อไหร่เนี่ยเราสามคนจองตั๋วไปได้ค่ะ
อ่า ลองดูสักตั้งนะขอบคุณครับฟักแฟงครับ